ดังเร็ว จ้าหน่อย ดังดัง ดังดัง ไหน ทาปาก ทาปาก
ดังเลย
เสียงดังกันอีกรอบนึงพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าเลยจ้า
ไหน
จ้าดังๆ
จ้าดังๆเลย
เออ จ้าดังๆ
หนึ่ง สอง สาม
เออ
โอ้หิว
เบิกแล้วครับ
เบิกไปก่อนมัดหนึ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อนะครับผม ขออนุญาตเบิกให้สวัสดีก่อนนะครับผม เพิ่มเติมให้สาวเหียนได้นะครับผม เพิ่มเติมหญ้าเพิ่มเติมได้นะครับ เพิ่มเติมหญ้าเพิ่มเติมผลไม้ได้นะฮะ คุณพ่อคุณแม่นะครับ สาวเหียนนะครับ ชื่อจริง สาวเหียนชื่อจริงชื่ออะไรนะ อะไรนะ คุณตา
กำไรบ่ ชื่ออะไรนะ
คุ้นๆมากเลยครับ สาวเหียน
ชื่ออะไรนะไหนเดี๋ยวถามคุณตา
ยายสาวเหียนซื้ออีหลีซื้อหยังนะจำบ่ได้ วันเพ็ญครับผม วันเพ็ญนะครับผม ไม่โอครับวันเพ็ญครับผม ชื่อสาวเหียนนะครับ ชื่อจริงๆชื่อวันเพ็ญนะครับ แต่ใครๆก็เรียกว่าสาวเหียนนะครับ แมนครับผม เพิ่มเติมหญ้าเพิ่มเติมผลไม้ได้นะฮะคุณพ่อคุณแม่นะฮะ เพิ่มเติมได้เด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับผม เพิ่มเติมให้คุณตาได้นะครับผม เมตตา คุณแม่ชาลีนะครับสวัสดีนะครับผมเพิ่มเติมให้สาวเหียนได้นะครับผมหญ้าเราหมดแล้วนะครับไม่มีเสียงเลยทีนี้ หญ้าต้องมีอะไรหลอกล่อนะครับผมเดี๋ยว เบิกออเดอร์ไปแล้วนะครับ1มัดนะครับผม เบิกไปแล้ว1มัดนะครับให้สาวเฮียนนะครับผม เพิ่มเติมยาให้สาวเฮียนได้เด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับผม
ม่อนอยู่ด้วยคุณแม่ยังไม่ได้ยา <laughs> ม่อนอยู่
เพิ่มเติมให้ม่อนๆก็ได้นะครับม่อนๆก็บอกยังไม่ได้ยาเลยนะครับผม เพิ่มเติมยาเพิ่มเติมผลไม้ได้นะฮะ จ้าเสียงมาแล้ว เสียง ดัง ต้องมีอะไรหลอกล่อเท่านั้นนะครับเสียงจึงจะออกนะครับผมเมตตายาให้สาวเหียนได้นะครับผมเบิกไปแล้ว1มัดนะครับผมเผื่อจะมีแม่ๆใจดีใจบุญเข้ามาเมตตายานะครับเบิกไปแล้วมัดหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับผม เพิ่มเติมยา18 มัดคุณแม่ชาลีขอบคุณครับผมพี่นะ18 มัดครับผมขอบคุณนะครับผมเมตตายานะครับชาลีนะครับผมขอบคุณคุณแม่ชาลีมากๆเลยนะครับผมขอบคุณนะครับ อยู่กับสาวเฮียนนะครับผม เพิ่มเติมให้ม่อนได้เด้อนะครับม่อนก็ยังไม่ได้ญาติครับคุณแม่ชาลีครับ <laughs> ม่อนก็ยังไม่ได้ญาตินะครับผม ม่อนกลับมากับเราวันนี้มากับม่อน2 คนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปตะวันนะครับผมจากนี้ไปตะวันเลยนะครับผม ขอบคุณนะครับคุณแม่ชาลีนะครับเมตตายา ให้ สาวเฮียนนะครับ18 มัดนะครับแต่ผมเบิกไปแล้วนะครับ1 มัดครับแม่ชาลีครับผมเบิกไปแล้ว1 มัดให้เขาสวัสดีนะครับออกเสียงนะครับผมขอบคุณนะครับ คุณแม่ชาลีครับผม สาวเฮียนนะครับ
มามามาหันมา
มาแล้วครับ
มือยาวๆสิ
ถึงไหมนั่น ถึงไหมไม่ใช่หรอเอ๊ะถึงหมดอ่ะถึงไหมนั่น ถึงไหม อาตามาไหนเร็ว ขอบคุณจ้าก่อนเร็ว หยิบออกเลยตา ขอบคุณก่อนจ้าเสียงดังๆสวัสดีจ้าเสียงดังๆก่อนสวัสดีจ้าก่อนเร็วเฮียน
ก่อนเร็ว เสียงดังๆเร็วมาชาลีเร็ว
สวัสดีจ้าก่อน เฮียนจ้าก่อนเร็วสวัสดีจ้าก่อนขอบคุณค่าก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะเบ้อ
ขอบคุณคุณแม่ชาลีก่อนเฮียนมาทางนี้สิแม่อยู่ทางนี้ จ้าก่อนเร็วจ้าเสียงด้วย ดังๆจ้าเสียง จ้าดังๆดังๆเร็ว จ้าเสียงก่อนเร็วเสียง
เสียงเร็ว
ทางนี้พี่นะ
นั่นนะ
จ้าเสียงหน่อยเร็ว จ้าเสียงก่อนเร็วเสียงดังๆเร็ว
เด็กเอีย
จ้าเสียงเลยเร็ว
เสียงหน่อย
จ้าเสียงก่อน ดังๆ นะครับ นี่นะครับคุณแม่ชาลีครับผมนี่นะครับตั้งไว้ตรงนี้นะครับของไว้ตรงนี้เลยนะครับ18 มัดครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่ชาลีครับผม เมตตาหญ้า 18 มัดให้สาวเฮียนนะครับผม นี่ครับผม หญ้าก็ตั้งไว้ตรงนี้นะครับผม ขอบคุณคุณแม่ชาลีมากๆครับ ขอบคุณครับ ม่อนๆก็ยังไม่ได้หญ้าเด้อคุณแม่ ม่อนๆนะครับผมก็ยังไม่ได้หญ้านะครับ คุณแม่ชาลีนะครับผม กับสาวเฮียน ต่อไปก็ไปตะวัน ตะวันก็มีออเดอร์ค้างอยู่นะครับผม